เราชอบแกอะเป็นแฟนกันนะ
เฮ้ย พวกมึงประตูล็อกว่ะ
หรือว่าจะเป็นตำนานเรื่องนั้นวะ
ตำนานอะไรอีกอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าเราไม่ได้ออกจากโรงเรียนตอน6 โมงอ่ะเราจะติดอยู่ในโรงเรียนเว้ย
มันซ่อนอยู่ในโรงเรียน มันมีสี่ดอกอะ เราต้องหามันให้เจอ มันก็ต้องมีสองคนไม่ได้ออกไป
มึงทำทำไมวะเนี่ย
กูเกลียดไง
จังหวะนี้กูต้องมาเจอผีแล้วเนี่ย
โอเค ไหนๆกี้แม่งก็ทำให้สำเร็จละ กูก็จะฆ่ามึงเอง เฮ้ย มึงจะทำอะไรอ่ะ